นะคะก็มาแวะ มาแวะ น้องเมย์ด้วยพี่เน่งด้วยอ๋อน้องมุกก็มาสวัสดีค่ะ
มา
พาน้องมุกมาดู
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องรู้ว่าเจ๊ใหญ่
พาพามาดูอ่าอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรตำนานอ่าตำนาน
เรื่องราวเรื่องราว ตำนานตำนาน
นะคะอืม
ถ้าเราเอ๊ ถ้าเรามาแล้วไม่โดนเขาที่ขายแสดงว่าเรามา
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า
ช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
หนูเป็นหูเป็นตาที่นี่
ไม่แสดงว่าทำงานเป็นโอ้
อันนี้ คุณโพลี่มาสัมภาษณ์คุณเหน่งนะคะ
เราก็มองใช่รถพี่เน่งไหมเถียงอยู่กับป้าซออยู่นะ
น้องเมย์คุณเหน่งค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับ
ตั้งแต่นู่นเลยเหรอ
เห็นตั้งแต่นู่นแหละชะลอมาหืมเลี้ยวซ้าย
ของ อ่า
โอ้
รถพี่เน่งเลยป้าซอบอกไม่ใช่ไม่ใช่พี่เน่งจะมาทำไมหนูบอกว่าเออคอยดูนะจะต้องเป็นรถพี่เน่งแน่เลยทีนี้
ช่างตั้มกกอกเยอะๆนะคะขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมไปดูต้นฉบับของช่างตั้มกกอกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ลง
เราก็มาอีก
ลงจากรถมาอ้าวใช่เถียงไม่ออก
ไปไปปักจะกลับบ้านครับที่บ้าน ครับ มาดูกลับบ้านมาดูเอ่อเรื่องราวงาน สตอรี่
ไปดูดอกเห็ดหรือยัง
อยู่ที่ไหน
นั่นไงดอกหนึ่งนะ ดอก ดอกดอกเห็ดปูนไง
อ๋อ โอ้ย
มันอยู่นู่นเลยนะมันอยู่ถึงถึงนู่นเลยนะเอออืม
เห็ดปูนอ๋อ ฝนตกไหมพี่พอลลี่
ตกอยู่แต่ว่าไม่เมื่อวานมีเมื่อวานนี้เนาะที่ที่ที่ไม่ตกกับวันนี้แหละอืมก่อนหน้านี้ตกทุกวัน
ใหญ่เลยมันไม่ใช่ไม่ใช่
เถียงกัน
ครับ
เถียงกันกับป้าซอ
ก็บอกว่าไม่ใช่ก็บอกว่าใช่ใช่
หนูบอกว่าใช่เอาถ้าไม่ใช่แล้วมารถใครทำเป็นแบบชะลอชะลอมา
ก็ไม่รู้จะจอดไกลน่ะนะ เป๋จำได้น่ะนะ
จำได้จำได้
มาไกลก็เลย
อยู่นี่ร้อนแต่ว่ามันก็ไม่ร้อนมาก
ร้อนอยู่แต่ก็อยู่ได้
เนี่ยตั้งเขามาแล้ว
ครับ
อืม
ลงมาจากเขาอ้อนั่นแหละของใคร
หืม
ปิดไฟแล้วของใคร
ของ ของค่อยนี่แหละ
สวัสดีค่ะช่องแม่น้อยอุดรสกิดข่าวนะคะ
เดี๋ยวให้มันแห้งก่อนค่อยมากิน
มาดู
หาประเด็นให้ค่อยตลอดใจซอ
ช่องช่างตั้มกกอกสัมภาษณ์ น้องเมเดย์นะคะ
ไปแล้วเนี่ยวันนี้
โอเคค่ะ
อืมแล้วก็ป้าซอค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
อ่าถ้าผ่านมาผ่านมาก็แวะหาหน่อย
อย่า
ครับ
คิดถึงอยู่
ลืม
ครับ
อย่าลืมไปดูต้นฉบับด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพชร